อัตราส่วนหมายถึง การเปรียบเทียบปริมาณหนึ่งกับอีกปริมาณหนึ่ง หรือตั้งแต่ปริมาณสองสิ่งขึ้นไป โดยปริมาณที่นำมาเปรียบเทียบอาจมีหน่วยเดียวกันหรือหน่วยต่างกันก็ได้ โดยการเปรียบเทียบปริมาณนั้นอาจแทนด้วยสัญลักษณ์ ปริมาณของสิ่งแรกต่อปริมาณของสิ่งที่สอง หรือเขียนแทนในรูปเศษส่วน ปริมาณของสิ่งแรกส่วนปริมาณของสิ่งที่สอง ซึ่งในทางคณิตศาสตร์ เราให้ A และ B เป็นจำนวนสองจำนวน โดย A จะเป็นปริมาณของสิ่งแรกและ B เป็นปริมาณของสิ่งที่สอง อัตราส่วนปริมาณ A ต่อปริมาณ B เขียนแทนด้วย A ต่อ B หรือ A ส่วน B โดยที่ A มากกว่า ศูนย์ และ B มากกว่า ศูนย์ ตัวอย่างอัตราส่วน รถคันหนึ่งวิ่งด้วยความเร็ว สามสิบห้า กิโลเมตรต่อหนึ่งชั่วโมง ในตะกร้าใบหนึ่งมีเสื้อ หก ตัวต่อกางเกง สาม ตัว ห้องเรียน ห้าสิบสี่ มีนักเรียนชาย ยี่สิบห้า คนต่อนักเรียนหญิง ยี่สิบเก้า คน แต่เอ๊ะ เราจะสามารถนำความรู้อัตราส่วนไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้างนะ ไปดูกันเลย
อืม สวย อืมสวยมีสีฟ้าสวยมาก อืมแพลวแพลวช่วงนี้เราว่างจังเลยอ่ะไปหาทำอะไรเพื่อหารายได้เสริมกันดีไหม
อืม ก็ดีนะ แล้วเราจะทำอะไรกันดีล่ะ
อืมหาทำขนมกันดีไหม
อืม ก็ดีนะ งั้นทำขนมอะไรดีนะ เอาเป็นขนมกล้วยทอดดีไหม
ก็ได้นะแล้วเราจะใช้สูตรไหนในการผสมแป้งล่ะ
งั้น เอาสูตรของแม่เราไหมล่ะ เป็นสูตรโบราณที่เพิ่งคิดเมื่อวานนะ
มีจริงดิอืมแล้วเอาสูตรของแม่แพลวก็ได้แล้วมันต้องใช้ส่วนผสมกับอัตราส่วนเท่าไหร่บ้างล่ะ
อืม แม่เราบอกว่าใช้แป้งข้าวเจ้า หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม น้ำเปล่า สองร้อย กรัม
อืม
เกลือ ห้า กรัม ต่อกล้วย ยี่สิบ ลูกน่ะ
อืมแล้วถ้าเราจะใช้กล้วยหกสิบลูกแล้วต้องใช้ส่วนผสมเท่าไหร่บ้าง
มาเดี๋ยวเราช่วยคำนวณเอง
โอเค
มาดูวิธีคิดกันเลยนะคะ แทนค่าลงไปได้ตามโจทย์เลยค่ะ แล้วก็ดูว่าโจทย์ต้องการอะไร ต้องการทอดกล้วย หกสิบ ลูก ก็ดูว่า ยี่สิบ ไปคูณอะไรได้ หกสิบ ก็คือไปคูณ สาม นะคะ จากนั้นก็เอา หนึ่งร้อยห้าสิบ ไปคูณ สาม สองร้อย คูณ สาม ห้า คูณ สาม แล้วก็ ยี่สิบ คูณ สาม ค่ะ ดังนั้นจะต้องใช้แป้งข้าวเจ้าทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบ กรัม น้ำเปล่า หกร้อย กรัม เกลือ สิบห้ากรัมค่ะ เราคำนวณเสร็จแล้ว เราต้องใช้แป้งข้าวเจ้า สี่ร้อยห้าสิบ กรัม น้ำเปล่า หกร้อย กรัม เกลือ สิบห้า กรัม
อืมโอเคงั้นเราไปหาซื้อส่วนผสมกันดีกว่าปะ